สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลแมนซิตี้เปิดสนามพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ คือต้องบอกว่าเปิดตัวได้ร้อนแรงมาก ชนะวูฟส์ไป 4-0 เลย
ใช่ค่ะ 4-0 นี่ถือว่าถล่มทลายเหมือนกันนะคะสำหรับนัดเปิดสนาม
ครับ เราจะมาคุยกันว่า เอ๊ะ มีอะไรน่าสนใจบ้างจากเกมนี้ ทั้งผลงานในสนาม ผู้เล่นใหม่แล้วก็บรรยากาศต่างๆด้วย
ได้เลยค่ะ
เปิดเกมมานี่ก็ต้องพูดถึงคนนี้ก่อนเลย เออร์ลิงฮาลันด์
แน่นอนค่ะ ดาวซันโว
ยิงไป 2 ประตูในเกมนี้ แล้วสถิตินี่น่าทึ่งมาก คือเขายิงประตูในนัดเปิดสนามลีกสูงสุดอังกฤษได้ตลอด 4 ปีที่เล่นอยู่ที่นี่เลยนะครับ
โห 4 ปีซ้อนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นดาวซัลโว 2 ปีแรกกับซิตี้ด้วย ลูกแรกนี่มานาทีที่ 34 เป็นการประสานงานก่อนก็คือเริ่มจากไรจ์นเดอร์สให้ริโก้ลุยส์ก่อนจะจ่ายให้ฮาลันด์ยิงเข้าไป
ค่ะ อือหือ
ส่วนลูก 2 เนี่ยนาที 61 ออสการ์บ๊อบเป็นคนแอสซิสต์ให้
บ๊อบก็มีส่วนร่วมเยอะนะคะเกมนี้
ใช่ครับ ดูเหมือนเป๊ปกวาร์ดิโอล่าจะค่อนข้างพอใจกับฟอร์มแล้วก็จังหวะของฮาลันด์มากทีเดียว
ก็แน่นอนค่ะ ฟอร์มของฮาแลนด์ที่ยังแบบว่ายังคงเส้นคงวาแบบนี้ มันเป็นสัญญาณที่สำคัญมากนะคะ คือมันไม่ใช่แค่ยิงประตู แต่มันเหมือนส่งสัญญาณเตือนไปถึงคู่แข่งตั้งแต่เกมแรกเลย
อืม จริงครับ
แม้ว่าจะอดทำแฮตทริกที่ 3 ใส่ทีมวูฟส์เพราะโดนเปลี่ยนตัวออกไปก่อน
ใช่ครับ เกือบไปแล้ว
แต่การที่กองหน้าตัวความหวังยังคมกริบแบบนี้ มันคือปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยค่ะสำหรับทีมที่ตั้งเป้าจะทวงแชมป์คือ
และไม่ใช่แค่ฮาแลนด์คนเดียวนะครับ ที่เด่น ผู้เล่นใหม่ก็เหมือนแจ้งเกิดทันทีเลย
ใช่ค่ะ ใครบ้างคะ
ทิยานี่ไรจ์นเดอร์สยิงได้เลยนาทีที่ 37
โอ้โห มาเร็วเหมือนกัน
ครับ จังหวะนี้ออสการ์บ๊อบบี้ไปฉกมนมาได้แล้วก็จ่ายให้ คือเจ้าตัวให้สัมภาษณ์หลังเกมเลยนะ บอกว่าการเริ่มต้นแบบนี้ทั้งยิงทั้งจ่ายในพรีเมียร์ลีกมันเหมือนฝันที่เป็นจริงเลย
แหมก็คงตื่นเต้นน่าดูนะคะ ประเดิมสนามแล้วยิงได้เลย
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีตัวสำรองไรอันแชกกี้ที่ลงมาแทนฮาลันด์เนี่ยแหละครับ ก็มาบวกประตูเพิ่มปิดท้ายเป็น 4-0 ในนาทีที่ 81
อืผู้เล่นใหม่สองคนยิงได้เลยในนัดแรก
ครับผม
จุดนี้สำคัญมากเลยนะคะ คือการที่ผู้เล่นใหม่อย่างแรนเดรสกับแชกกี้ หรือแม้แต่เจมส์ทรัฟฟอร์ด ประตูที่ลงแทนเอเดสันที่ป่วยก็ทำได้ดี ดูมั่นใจ
ใช่ครับ ดูนิ่งดี
มันแสดงให้เห็นว่าการปรับตัวค่อนข้างเร็ว หลังจากที่ซิตี้มีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะมากช่วงซัมเมอร์
ใช่ มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เลย
ค่ะ เสียตัวหลักไปหลายคนเลยทั้งกรีลิช วอลเกอร์ เดบรอย
ครับ แกนหลักทั้งนั้นเลย
แล้วก็ดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาหลายคนรวมถึงไรอัน ไอนูรีด้วย การเดิมพันมันสูงนะคะ
อืม
แต่ผลนัดแรกออกมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ได้ดีที่ต้องการจะลบภาพจากฤดูกาลก่อนที่จบอันดับ 3 แล้วก็ไม่ได้แชมป์อะไรเลย
ครับผม นอกเหนือจากเรื่องในสนาม อีกเรื่องที่ผมว่าน่าประทับใจมาก คือบรรยากาศก่อนเกมที่โมลินูส
อ๋อค่ะ มีเรื่องซึ้งๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการยืนปรบมือหนึ่งนาทีเพื่อรำลึกถึงดิโอโกโชตาอดีตกองหน้าของวูฟส์
ค่ะ กับน้องชายเขาอันเดรซิลวาที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ครับ มีป้ายผ้าผืนใหญ่ด้วย เขียนว่า "We'll remember you when you walk in fields of gold."
ใช่ค่ะ แล้วพอถึงนาทีที่ 18 ซึ่งเป็นเบอร์เสื้อเก่าของโชต้าสมัยอยู่กับวูฟส์
อ่า ใช่ใช่เบอร์ 18
แฟนบอลก็พร้อมใจกันร้องเพลงดิโอโกดิโอโกกันทั้งสนามเลยค่ะ มันเป็นภาพที่แบบทรงพลังมากจริง
จริงครับ เห็นแล้วก็ขนลุกเหมือนกัน
ๆ พอจบเกมก็นำเสื้อของเขามาวางไว้กลางสนามด้วย มันสะท้อนความผูกพันที่ลึกซึ้งมาก ระหว่างผู้เล่น สโมสรแล้วก็แฟนบอล
ครับผม
มันทำให้เห็นว่าฟุตบอลมันมีความหมายมากกว่าแค่ผลแพ้ชนะในสนามนะคะ
ใช่เลยครับ สรุปภาพรวมแล้วก็คือซิตี้ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้น่ากลัวจริง ๆ นะครับ
ค่ะ ดุดันมาก
ฮาลันด์ยังเป็นเครื่องจักรทำประตูเหมือนเดิม ผู้เล่นใหม่ก็ดูจะเข้ามาเสริมทีมได้ทันที เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนเลย หลังจากฤดูกาลที่แล้วอาจจะผิดหวังไปบ้าง
อืม
บวกกับภาพความทรงจำดีๆ ในการรำลึกถึงโชต้าก็ยิ่งทำให้เห็นถึงพลังของชุมชนฟุตบอลนะครับ
ค่ะ ถึงจะเพิ่งนัดแรก แต่การผสมผสานระหว่างผู้เล่นเก่ากับใหม่ ดูเหมือนจะเริ่มลงตัวแล้วนะคะ มันส่งสัญญาณว่าซิตี้เอาจริงแน่ ๆ กับการกลับมาคว้าแชมป์
ครับ
แต่แน่นอนว่าบททดสอบของจริงมันยังรออยู่ข้างหน้า เวลาต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่านี้
นั่นสิครับ ต้องรอดูกันยาวๆ
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่า ถ้ามองไปยาวๆตลอดทั้งฤดูกาล อะไรจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในทีมซิตี้ชุดที่ปรับปรุงใหม่นี้ ที่จะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของพวกเขาจริง ๆ